ตอนนี้เราอยู่กันที่ไร่ลูกฝรั่งลูกเกด Top กระจังครับ อันนี้เราจะปลูกฝรั่งเพิ่มนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วกดแชร์กดไลค์นะครับ กดติดตามครับ Subscribe นี่ครับพามาดูไร่ครับ หนูเป็นผักบุ้งครับ
ไปถึงไหนเจ๊ พอแล้วกัดหยุดกัน
เอาขึ้นมาตะกร้านึง
นี่ครับอุปกรณ์ของเราพร้อมแล้ว
พูดประมาณที่ว่าคุณ
เอาขึ้นไม่ได้
ได้ออกจาก
ดันไว้กัด
บริษัทเลเซอร์อะไร
ครับ
บริษัทเนี่ย แล้วหรือยังเขาเคลียร์แล้วหรือยังตอนนี้มันเหมือนกับมันไปติดอยู่ตรงนั้นมันไม่ได้ขึ้นที่เบทาโกรมันไปขึ้น
เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนนะครับ นะครับ
เบอร์มันก็ไม่มีด้วยที่จะหา จำแบบเนี้ย มันแค่รูนิดเดียวท็อปมันขุดแล้วไง ก็ว่ามันจบแล้วมันเป็นส้นตีนอะไร
นี่ครับปลูกเสร็จไปหนึ่งร่องนะครับ อีกสองร่องครับ ทีมงานเราครับ ครับกระจัง รอชมครับ
มาทำไมเนี่ย
กระจังครับกำลังเก่งครับ สำเร็จไหม
ไม่ต้องหรอกแม่
ไม่ต้องครับจะรอดไหม
ต้องหรอกแม่
รอดครับโอ้โห หน้ามุ้ยเลยครับโอ้โห หน้ามุ้ยเลย
เนอะ
เหลืออีกสองร่องนะครับ เสร็จไปหนึ่งร่องแล้ว ปลูกฝรั่งกิมจูครับ
หลายรัง แค่สองหรอกหลายรังสี่รังสามสี่รัง แแต่ไว้ เอา
อันนี้ใส่อ่ะ
ไอชีก็ไม่แย่รู้ไอ้กัสไปดูแลแพน้องไป
หนูปลูก
เชือกจับไว้จับเชือกไว้มันแพ้
หนูดันแพ้หนูดันแพ้ หนูดันแพ้
เออแต่หนูต้องคอยไปเอามานะ
หนูดันแพ้
ฝรั่งต้องตามคนขุดน่ะว่า
ร่องที่สองครับตอนนี้เริ่มแล้วร่องที่สองก็เสร็จกันไปแล้วนะครับ
พ่อจะปิดคลิปแล้วไปหา
ร่องที่สองครับ
กัด กระจังดู
นี่ครับ พนักงานเข็น อยู่ในร่องครับ อีกหนึ่งหน่ออยู่ข้างบน
อะไร พี่หลอกวัดป้าอะไร
อาชามนั่นแล้ว
เด็กเล่นน้ำครับน้ำเย็น เหลือฝรั่งอยู่อีกหน่อยนะครับ
กันหยิบไม้ไป เนี่ยหยิบไป
จังลงไปสิ
เห็นปะบอกแล้วว่าพ่อให้ลง เมื่อกี้ยังบอกอยู่เลย
ระวังตะกร้าหล่นนะครับ
เอากระจังดันบ้างสิ
ไป
ดันบ้างสิสลับกัน สลับกันดัน พี่ไม่โดน ดันไม่โดนพี่หรอก ดันไม่โดนพี่หรอก เอา
อันที่สองครับเหลืออีกหนึ่งร่องนะครับ
ไปชุดจักรดีกว่าจะเป็นอยู่คนเดียว
ก็จะไปปลูกกันต่อนะครับ เพราะตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้ว เดี๋ยวเจอกันครับ ตอนนี้เราก็ปลูกฝรั่งหมดไปแล้วครับแต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ เหลืออีกครึ่งร่องนะครับ นี่ปลูกเสร็จเดี๋ยวเรา ไปรดน้ำนะครับ รดน้ำฝรั่ง นะครับรดอยู่ข้างหลังนู่น ไปดูนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ปลูกเสร็จก็รดน้ำนะครับ นี่ แดดไม่ค่อยมีแล้ว เย็นมืดแล้ว ไร่ฝรั่งใหม่ของเรานะครับ ครับกำลังรดน้ำอยู่ ส่วนนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมหรือเข้ามากดติดตามช่องเรา วันนี้สวัสดีครับ